รักคนอื่นได้แต่ต้องรักตัวเองก่อน ให้คนอื่นได้แต่ต้องให้ตัวเองก่อน ใจดีกับคนอื่นได้แต่ต้องใจดีกับตัวเองก่อน ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ให้เราเลือกให้หัวใจตัวเองก่อน การที่เรามีหัวใจคิดถึงคนอื่นเป็นเรื่องที่ดีค่ะ แต่วันนี้เราจะต้องมีขีดจำกัดหรือมีขอบเขตบ้าง อะไรที่ทำให้เรามีความสุข จงอย่าลังเลที่จะทำเพื่อตัวเอง แต่ถ้าหากทำแล้วคาดหวังให้คนอื่นต้องมารักเราชอบเรามาดีกับเรา อย่าเสียเวลาทำเลยค่ะ เพราะถ้าหากมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวัง ตัวเราเองนี่แหละค่ะ ต้องมานั่งเจ็บใจเสียใจไปตลอด ถ้าอยากทำอะไรให้เก่งขึ้นก็ทำเพราะตัวเอง ถ้าอยากทำอะไรให้ดีขึ้นก็ทำเพราะตัวเอง ถ้าอยากเป็นคนใจดีมากขึ้นก็ทำเพราะตัวเอง ทำให้ตัวเองรักและภาคภูมิใจในตัวเองให้มากที่สุด เพราะตัวเราคู่ควรที่จะได้รับความสุขมากที่สุดโดยไม่มีเงื่อนไขนั่นเองค่ะ เพราะเราคือของขวัญที่ล้ำค่ามากที่สุดแล้วนั่นเองค่ะ ด้วยรักและส่งพลังใจ ครูนีนิค่ะ